เมียข่อย
ป้า
ไปเอาเมียได้ดินี่
มาพบมาพ้อตุก้อนอยู่กลางทางทุกคนเลยเพิ่นมาหาผู้สาวหรือมาหาไผนี่
ฮะ เออที่เอาเอาเมียมาอยู่น้ำนี่ได้บัดนี่ได้
เขาไปทักทายเพิ่นก่อนเนาะ สบายดีเด้อ
มาบืนมาบืนก็เห็นแล้วบืนนี่
สบายดี สบายดีพ่อตู้
เออสบายดีบืนนี่เห็นแล้วเมียมา
แม่นใช่บ่
เออไปเอาออกไปเอาแล้วนี่ขึ้นรถแล้ว
อะดีนะพ่อตู้
ขึ้นรถอยู่หลักแปดปากเช
โอ
กำลังขึ้นรถเด่นนี่นะ
อืม
้
ผู้เช้านั่น
อ
มามันได้ข่าวดีทุกคนมามื้อนี้โอ้ดีใจในประตูเด้เด้
ืม อายุจักปี
ผู้เช้าวัด ได้เช้าเช้าสอง
ชาวสองปี
เช้าเอ็ดนะครับ
ชาวเอ็ด
มันฮอดเดือนสี่เนี่ยเป็น
เก้าสองอ
เป็นเช้าสองมัน
ป้า
ืม สิบเอ็ดสิเข้าเก้าสอง
รุ่นรุ่นน้อยอีกแล้วเนาะพ่อตู้เนาะ
อืม
ผู้ดีงามเลยใช่ไหม
พอดีงาม
เนาะพ่อตู้
ผู้ดีงามเนาะ
บ่ทันเอาผัวจักเถื่อได้
โอ้
โอ้ไล่แท้แม่นบ่พ่อตู้รอบนี้นะ
แม่ แม่ตายแต่อายุสิบเจ็ดปี
อ
แล้วก็มาอยู่น้ำยา
ื ม
พ่อน่ะก็บวชอยู่ในวัด
อืม
น้องนั่นก็น้องอันนั้น
โลกไผเนาะ
อันอ้ายมันน่ะก็
<laughs>
อยู่กรุงเทพเอื้อยมันก็อยู่สวรรค์นี่ช่องเอาผัวอยู่สวรรค์นี่
มาถึงมา
เออโดย
โดย
เอื้อยเอื้อยมันเอื้อยเมียนี่นะ
โดยโดย ไผติดต่อให้ตุ
ฮะ
ไผเป็นคนติดต่อให้เมียคนนี้นะ
ไอ้เมียเนี่ยหมอนินคน
แม่นแม่น โอ
พุทธละ
้
คนชาละวัน
โดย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 
อืม
อืมอืมอืม
มันนั่นก็ไปอยู่น้ำยา ย่านั่นก็แม่ของพ่อ
อืม
แม่ใหญ่มันว่ามันห้องแม่ใหญ่นะ
โดย
มันห้อง คันเฮา
อ่ะทุกคน
กับแม่ใหญ่ก็ถืออยู่เด้อเฮานะก็แม่และย่ามันว่าเฮาห้องแม่ใหญ่มันว่า
อืม โดย
อืมอืมอืม อ่ะมาสิไปหา
เอาเงินคำนั่นก็ให้พ่อเราเบิดแต่วันแต่บ่ชื่นพุ่นละ
ป้าเงินนะพ่อตู้
พ่อมาหาเอานะพ่อผู้บวชอยู่ในวัดนั่น
โอ
เอาเบิดแล้ว
้
บ่ได้มีงัวมีควายมีหมูมีไก่มีแต่ ทอง สองเซนอันนั้นสองสองบาทแล้วก็
สองบาทหนึ่ง
ทองบาทหนึ่ง
ทองบาทหนึ่ง
แล้วเงินก็ห้าสิบแล้วก็ทองครึ่งหนึ่งเช้าห้าล้านแล้วก็แล้วบ่มีงัวมีควายมีหยัง
สองห้าล้าน อ๋อ ต
สบายอยู่สิเนาะ
ฮีดเขานั่นก็
อืม
อันไก่ตัวหนึ่งก็แพ้วาหนึ่ง
โอ
เอ้อ
ก็เสียค่าไก่หันก็แสนหนึ่งแพ้แพ้ตัวนั้นก็ห้าสิบพันแล้วก็แล้วอีก
อ๋อ
เด้อว่ะ
ง่ายๆเนาะ
ง่ายแท้ตอนนี้นะ
มึงเจ้าจะ คันเมื่อในเฮือนข่อยนั้น ข่อยสิให้ฮอดห้าวาว่ะแพ้น่ะแพ้ตะโลอันนี้นะ
เออ
อืม
ก็จะขายยังเต็มตู้อยู่เนาะ
โอ้ยมันเป็นสองสามร้อยวาแพ้ตะโลในเฮือน
ว้า
มาพี่มามา
ต
เออ
นี่ผู้สาวมาเลยฮะ
บัดนี้
อืม
ตู้ก็สิได้เมียแล้วทุกคนเนาะอ่าอยากเห็นมื้อหน้าสิได้เบิ่งเห็นหน้าเห็นตาพุ่นเนาะ
อืม มีรูปเพิ่นอยู่บ่พ่อตู้
ฮะ
รูปเพิ่น
ฮูบเมียนะ
แม่น
ยังบ่มีไหน
บ่ได้ถ่ายเอาได้
บ่ได้ถ่ายบ่
บ่
เออ
สบายดีสบายดีตู้
พูดแล้วเออสบายดีอัน
เพราะว่าติดต่อกันทางเบอร์แม่นบ่พ่อตุ อันเด้ยังบ่เห็นรูปเด้
ทางเบอร์
โอ
ถ้าว่าเบิ่งตั้วจริงกันมื้อนี้นะ
อืม
โทรศัพท์มือถือเราน่ะ
พี่เด็กแท้
ก็มัน
ยัง
เรา
มันอยากตายเลยแหละโทษใช่
บอกว่า
บ่
ว่าดอกชองจากความมอดปับเปิดใหม่อีก
อืม
เออ
จังว่ามาแล้วที่ห้องจะเคียงที่ถูกรถ
เออ
โอ้
เอาเลย
ต
ป้
สิซื้อให้ใหม่
ซื้อให้ให
า
บ่
ม่ๆนะ
จะไปเอาเมียว่าเว้ากันนี่นะ
ประตูซื้อให้ใหม่
เอาเมียเดี๋ยวนี้นะ
อยู่บ้านใดเมียนะ
ประตูสิไปเอาเมีย
เมียนั่นอยู่บ้านโน้นขีทันเมืองปากซีแข่งงาน
อืม
แข่งเพียงก็แข่งมันอยู่นะ
ลืมแขวงเลย
แขแข็งอัตตปือบ่แม่นแข็งอัตตปือเมืองจักเมืองจักแข็งหยังก่อ
อะไร
ลืมซะ
ไปถือกอยู่บ่ซะบ่นี่
ฮะ
สิไปถือกอยู่บ่ซะบ่
มาเองไหน
มันมาเองได
ฮัลโหล
เงินค่ารถค่าหยังให้มันเบิดแล้ว
เจ้าประหลัดเอาลาวบ่นี่
ไปลัดเอาอยู่คิวนี่
คิวเชโนนี่
แม่น
โอ
อ่า
้
เสน่ห์แรงบ่เจ้าวะบ่เสิร์ช
แปลว่าบ่าย คันว่ามันรถ
บ่ธรรมดาเนาะตู้เนาะ
คอยให้มันขี่รถตู้คันขี่รถอันอันนั้นน่ะมันบ่ฮอดง่ายรถอัน
อยู่เฮือน
เมื่อฝ่ายเขาเรามา
โดยสารอืม
นั่งอยู่
ถือว่าเดี๋ยวนี้กำลังเตรียมรอถาไป
มืด
มา
หับบ่นี่
เออ
บีบสอง
มา
มันขึ้นรถเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
บาท
โอ
คันว่า
้
ยังยังช้าก็บ่ายช่องนะฮอด
จะเห็นแล้วมันบ่
ช้าเลยนี่
เออนั่นแหละ
หรือว่าบ่ายโมงหนึ่งค่อยไปเมื่อนั้นบ่ายช่องฮอดหลักแปด
สมพอพอตู้จึงแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษเลยมื้อนี้
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
เอ้ยอะไรกันมา
โอ
ค่อยไปฮอด้เฮือนเขาแล้ว
โอ้ไปฮอดเฮือนเขาแล้วเนาะ
นี่โอเคนี่
ฮอดเฮือนฮอดหยังเชิงคาดองคาหยังแล้วเบิดแล้วให้พ่อเฒ่าเบิดแล้ว
เออ
โอ้วันนี้แหละเขามานำหลังเนาะ
เรื่องค่า ประมาณบางเขาผูกแขนในลาวคืนนี่นะ
โอ
แม่ย่านะผูกแขนใน้ขาไก่ให้ท่าบ่ท่าได้วะ
เนาะ ตั้งกล้องอยู่เลย
เรียก
ตั้ง
ท่าได้ได้
อะไร
อยู่เด้
กูว่าควายบ่มีไผ
โอ้ว่าว่า
เนาะเล็กตั้งอยู่
เบิ่งเด้ แล้วก็มาให้หลานนะเบิ่ง
อืม
ให้
โอ้
นั่นได้หน่อย
ย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาฮอดมื้อนี้บ่ประตู
ฮอดบัดนี้แหละ
เพิ่นอะไรประมาณบ่ายๆบ่
ประมาณคันคือค่อยไปเมื่อนั้นบ่ายสองฮอดฮอดหลักแปด
เออ
ยิงอิงตามรถแล่นเนาะ
อันนี้ก็สิบ่ายสองคือกันแล้วขึ้นหาก็ขึ้นรถนี่
หาก็ขึ้นรถ
อิงตามประมาณว่ารถแล่นช้าแล่นไว
เอออิงตามรถนั่นแหละ
เออโต
มามา
เออ
อ
คันรถมีนั่นเชิด
ืม
คันมาชำนี้ก็ห้าโมงเถอะฮอด
อืม
ก็จอดเลยรถเมล์เนาะขี่รถตู้
เพราะว่ารถเมล์จอด
รถตู้
ไปเลย
เลย
นี่รถตู้มันไว้ได้
แม่รถตู้เนาะ
คนก็บ่หลายบัดนี้ขึ้นมาแล้วมันมัน
อืม
ยิงยาว
น้อยบอนมันจอดหมอรถมีนี่ก็ไปจอดบอนหนึ่งแล้วจะเกือบเป็นชั่วโมงจะได้ออกไปนั่น
ยิงยาวเลย
แม่นแม่นแม่น
ค่อยมาแล้วมื้อนั้นค่อยออกแต่พุทธนั้นสี่โมงแม่นบ่มาพี่ผู้ที่สิบโมงนี่ฮอดเชโนนี่
อืม
อืม
ก็ขึ้นเบิ่งหั่นแหละค่อยมาวาน
อื ม
มาก็ไม่ว่าเนี่ย
เมื่อวานนี่นะ
เออ
เนาะ
ทำได้ซะ
มา
ประตู
บ่แม่นว่าอันนั้นได
เออ
อื
แต่ว่า
ม
เออ
ถามเราน่ะขึ้นรถแล้วเดี๋ยวนี้นะ
มาเออ
อืมถือว่ายังโทรเช็คหากันอยู่เนาะตอนนี้กันเนาะ
เนาะเออมาสิ
อืมอืม
อืม
ว้ามาแน่
เกือบเนาะดีแต่เจอครับว่าไปเห็นแต่เลือดเห็นแต่เที่ยงประตูบ่อยู่
เอาชุมเขามาพรชุมนั้นว่าจากมาลัดบ่มาก็ได้มื้อนี้นั่นมามันก็ค่ำ
เนี่ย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 
อืม
มื้อเช้าจากมามื้ออื่นนั่นชุมมัน
เนี่ยเนี่ย
อืมอืม
เฒ่าพายเฒ่าพายก็จากมา
เนี่ย
อืม
อื
เดี๋ยวมาส่งบ่ประตู
ม
อยากมาเบิ่งนะ
มาเบิ่งเมียประตูนี้
อืม
คันมาเบิ่งนะเอาเบียร์มาล้างหนึ่งเด้อโตนั่นว่ะบอกหมอพายนั่นมื้อ
ค่าหมาเนาะ อืม
อืม
อื่นนั่นเอาเบียร์มาล้างหนึ่งเฮาสิจับไก่เมียนท้าแมลงนี่
โดย โดย
จับสองสามโต
ผูกแขนว่าประตู
เออ แล้วก็มากะ
นี่นี่ฮะ
บ่แม่นผูกแขนกินนะกินกันนี่แหละ
กินแซวๆกันเนาะ
อื
ผูกแขนกับมือใหม่ดอกไผว่าสิ
ม
อืม
มาแล้วผูกแขน
โดย
มือใหม่พุ่นดอกจังสิผูก
หามือหายามให้ประตูเนาะแกนกัน
โดย
เฮ็ดได้จักผู้สาวไกลปานนี้ตู้
นี่นี่
มีคนเว้าให้เด้
โอ้มีคนแนะนำมาอีกเนาะ
คนอยู่พุ่นนะ
ได้ดีเรื่องไปเนาะ
หมู่อยู่พุ่นนะ
โอ
หมอหม้อผู้เว้าให้ผู้นี้นั้นสามผู้ที่สามเมียนี่ผู้ที่นี่
เออ เป็นคือ
ได้น้ำมันละสองแล้วผ่านมานั่นผู้ที่สามผู้นี้นะ
โอ้แต่เป็นผู้ที่สิบเก้าบ่นี่บ่นี่
เช้าแล้ว
ตุเจ้า
ผู้ที่
ที่เช้าผู้นี้แล้ว
ผู้ที่สาวเนาะ
จังว่า เอาสิเอาเบิ่งบัดนี้นะสิเอาอันให้มันชุดท้ายซะ
สุดท้ายบ่ประตู
ชุดท้ายชุดท้ายแล้วบ่ทันเอาบัวจักเทื่อ
ป้า
ตัวเองก็ถามบ่อาย
ตัว
ถามบ่อายโลดแหละบ่
ถามไม่ได้ตู้
อันมันบ่แม่นเขาเมียนพ่อยบ่มีค่อยกินน้ำมันว่า
อืม
เอาคนค่อยนี่มันเฒ่าเลยได้ แต่บ่ทันเห็นหน้านั่นเฒ่าก็ยาวมันว่าค่อยเห็นแล้ว
อืม
ยังลูก
ก็ผู้เว้าให้ค่อยอันเบานินนั่นก็
เอานั่งอยู่
เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าค่อยก็เบิ่งเลยในชิปในไลน์นี่เจ้าอยู่ผู้เดียวอะไรมันว่าค่อยเห็นเบิดแล้วงัวเจ้า
อืม
จะสัมภาษณ์ลุงจันกร
ควายเจ้าเฮือนเจ้า มันเว้านะอีนี่นะ
โอ
พ่อก็
เชิ
้
บวชอยู่วัด
ญจะมาสัมภาษณ์
พ่อนั่น
อื
พ่อเฒ่ามันแม่มันตายแต่อายุ
ม
ลุงจานบัตร
สิบเจ็ดปี
โอ
เทศ
้
แล้วไปอยู่น้ำยา
ฮักกะลงทุกคนไง
ยาเลี้ยงเอา
โอ้อยู่น้ำยายาเลี้ยง่เอา
แม ผู้สองสี่ห้าเอฟซี
ยาเลี้ยงเอา แม่นนั่นดอก
ห้า
ผู้ดังๆนี่แหละ
โอ้มาเว้าโอ้ชื่อนี่แม่นฮู้จักคนแล้วเนาะ อันเนาะ
เออ
น่าซีต้องลาย
คันเว้าแล้วนั่นเมียอยู่เขตชลวันเขตนึงก็ ผู้ที่เจ็ดผู้นี้แหละ
เจ็ดผู้นี้
เจ็ดคนแหละนี่ผู้
เขตสารวัตรเนาะ
เขตใต้พุ่นเนาะ
ที่เจ็ด
มามาเปิดกล้องให้นะซาเบิ่ง
เออ
อยู่แถวเขตใต้เนาะ
เออ
ผู้ที่เจ็ด
ผู้ที่เจ็ดแล้วนี่
เป็นลึกอีหลี
กระโตเขตชลวันห้า กระโตเขตชลวันเมืองมุน เมืองมุนเนี่ยผู้หนึ่ง เออสุโฮม
หืม
โทรศัพท์เข้าระบาด
ไม่ฮอดแล้วบัดนี้นะฮอดแล้วบัดนี้
ฮอตเซโนล่ะบ่จักว่า
อันนี้ เบอร์มันแล้วนี่
เอาครับเบิ้งตู้ครับเบิ้งครับเบิ้ง
ลาว
ฮัลโหล
เอฟซี
หมดปรับดูได้
ต้องได้โทรกลับ
ตรงกับประตูว่ามาในห้องสิเถียงเลยเนาะ
มันวันนี้โทรศัพท์อันนั้นน่ะจะว่ามาอะไรสิทุกนั่น
แม่อาบน้ำพักกันละ
แบตเสื่อมบ่
มันเออ
คือโทรจับโทรจับอยู่แบตบ่เสื่อม
ชิปอันนั้นแบตเชื่อม
แบตเพิ่นบ่เสื่อมนะ
เออ
อืม
เสื่อมแบตบ่แน่นเนาะ
มาประตูซื้อให้ไหมรถมานะ
กลางคืนก็บ่ได้นอนโทรมาหาน่ะ
เปี้ยเปี้ย
นอน
พี่น้องตัวบ่อันนี้นะ
ขนาดท่านมาอยู่นำกันยัง บ่ได้นอนแล้วจักหลายเติบ
ฮัลโหล
อืม
ขึ้นรถแล้วบ่ ฮอดใช้แล้ว
บอกเลขนะแม่
เรียกควายเรียกควาย
บอก
ฮะ
ได้ยินแล้วบ่พี่น้องต้องบอกว่า
อันทางแว่ห้วยแม่ชัง อันเจ้าว่าเจ้าฮอดทางห้วยแม่อันห้วยแม่ชังจะบ่ทางแว่ห้วยแม่ชังบ่ เออเออเออ เออเออฮอดบนเขาปิ้งไก่
นั่งนี่นี่
โหนาปงฉันนั่นนี่ ฮอดนาปงแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว
อันเจ้ามาฮอดอันคิวลงรถแล้วโทรหาเด้อ
เซโน
อืม
เจ้าถ่ายอยู่คิวเทเซโนบ่ประตู
ฮะ
เจ้าอยู่ถ่ายอยู่นี่นะ
บ่ ฮะ โอ้บ่ได้อึดแล้วว่าคนอยู่ในเฮือนนี่ อึดเพียงคนปากนั่นเอาก็หลายแล้วหมู่ข่อยเป็นพันเป็นร้อยพุ่นแล้วว่า เจ้าปัดเห็นไอ้คนคนรู้จักหลายเป็นแห่งนี้แล้ววะ
เออไม่ออก ไม่มีหรอก
บีบหมวกค่ะบีบบีบ
เนี่ย บ่
เป็น
อยู่น้ำยาวานนี่ก็ไปรับไปรับจ้างดำนา
เธอก็บีบแต่เจ้าละโชงเครือ เจ้าหันหลัง
และได้เงินแสนเจ็ด
ข่อยว่าว่าเพิ่นบีบนะ บีบ
อืม
มาก่อน
เสียงปากนี่ม่วนอะไรเนาะตูจาโนะ
เอาคนนั้น
ยังยังหนุ่ม
ขนาด
ปักเชเนาะ
อยู่บ่จากตุ
ขนาดฟังเสียงปากกันยังกินขาดอะนะนี่
คนปักเชมันวัน
อืม
อ๋อเตอะ
นี้แล้ว
พังเสียงขึ้นยังหนุ่มยังแบบ
ยังน้อยอยู่เด้
ยังน้อยอยู่นี่
เช้าสองปี
สองปี
อ๋อสาวสองบ่
อืมเช้าสอง
โอ้
แฮ
ยังบ่เคย
ผู้นั้นคือว่า
งน้อย
มีผัว
สิบเจ็ดปีว่ะ
กว่าผู้เมื่อเนาะประตู
รถตูจานจอดไว้อยู่ทางเลย
อันนี้นะพอตู้นะเกมจะไปลัดเอาเพิ่นนั้นบอกนี่นะ
เออ
ป้าออกไปแต่เช้าแท้
คน
เอา
ตื่นเต้น
คนมีความหักเนาะต้องออกมารับแต่เช้าได
อืม ผมหักได้ซะ แค่นี้เพิ่นมาฮอดก็เห็นโลดแค่นี้เนาะ
แม่น
อืม
ประตู
ไปถ่า
ถ้าพายว่า อัน
เอาบัตรประตู
เจ้าน่ะนุกแดบเด้าหากินไกลเขตเขต
อ้าว
เอาเลย
ตัวมีบ่แพ้ไปเด้าเขตเขา
อืม
บ่เฮาบ่เฮ็ดคือตูนั่นโตนั่นเว้าพื้นคันว่าแม่เฒ่าบัดน้อง
เออ
อืม
ชาวชอนอีชอนว่าอันนั้นบัดอยากเอาลูกชาวชาวชอน
อืม
เอออยากเอาชาวฉัน
เอาเลย
จะบัญชาติมันเอาสบายจังวะเป็นหยังก็ว่าเอาลูกตัวเองค่อยว่านี่นี่แล้ว มันจังสบายว่ะ
อืม
อันนี้ลูกน้องชาว ลูกแพนเชียวอัน ชาวฉันน่ะลูกอีชอน
อืม
ได้ เออว่ะอีชอนก็น้องเฮานี่เอาแล้ว
เอาเลย
สบายเนาะโตว่ะ
เอาใกล้เนาะ
เออเอาใกล้เฮาจะบ่เฮาบ่เอาขนาดสามร้อยไปละ
เอาเลย
แต่ละแต่ละบ่อนเอานี่เนี่ยเมียน่ะ
อืม คือเอาไก่
เอาชาละวันนี่ไกลปานใดไกลปานใดนี่ เออ เมืองอันเมืองมุอันเมืองชะมอยนี่ เมืองมุนไกลปานใดฉันเมียข่อย
เออ
เออตะโอย
อืม
เอา ไปเอาตัวนี้แล้วไกลเนี่ยอยู่อัน อันนี่เด้บ้านน่ะปุ่งปอเนี่ยเมือง อันนี้นะเมืองวิระนี่ตัวนี้ใกล้แน่นี่
เดี๋ยวว่าดิ
ได้แปดมื้อ
แปดมื้อ
เบิดชามสิบห้าล้าน
โอ้
คำอีกสองบาท
ยพูน
อีนี่เอาไปนะเดี๋ยวเรียบร้อย
โอ้คำน่ะไปเลยคำน่ะเนาะ
คำน่ะบ่เห็นมันไผบ่บ่แม่นมันเอาไปค่อยหาเมื่อยหาเบิดแหละ
เออ
เขตเบิดน้ำสิได้สิได้บนทงไทย จนเขาจะจูดกันทงมันบ่เคยเมียนหันทิ่มกับปานนี้เขาจะให้ โอ้ย ของว่าปลดออกแต่คอก็ไปใช้ธงเชื่อมันก็เห็นอยู่เนาะ
กินชามะนาว
อืม
เห็นแต่ประหลัดแขนประหลัดแขนก็ขาดแล้วว่าสิมาเปลี่ยนเอาบ่จอดครับ
เจ้าซื้อมาเลยสามาน
กับผู้สิมาหาอยู่ปัจจุบันนี่ล่มกันจากมือตู่เราจึงมานี่ รู้จักกันได้จากมือจากทิศแหละ
ประมาณวังชิบมือนี่แหละ
ชิดมาก
ประมาณสิบมือ
บ่ฮอดสองอาทิตย์ซะ
ชิบมือนี่แหละ
เออ
เราซาฮูเป็น
โอ
ไว้มา
้
กับหมอเน้นนั่นแหละเป็นผู้เว้านะ เอาบ่ว่าผู้ชาวน่ะบ่มีพ่อน่ะมีแม่บ่มีอยู่นำแม่ย่าว่าเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ก็สิเอาเลยสิเอาเบอร์เราให้ว่าซั่นเออเอามาให้เบิ่งดูแล้วก็ถาม เจ้าสิมาบ่นำข่อย เออ แล้ว ข่อยคนแก่แล้วได้ว่าอายุห้าสิบปลายแล้วไปมันว่าคะแนนว่าขอแต่ให้ฮักแพงกัน
อืม อืม
อืม
เออทั้งฮักนี่ก็สิฮักอยู่แล้วลูกเมียว่ะ มันว่าไปละ
เนาะประตู
เฮ็ดแนวอื่นแล้วข่อยบ่ข่อยบ่มั่นใจกับเจ้าได้
อืม
สินะ
โดย
เรื่องข้าแก้วชินดองนี่ก็ แม่ใหญ่มันเลยได้บอก
อืม
แต่ว่า ทองนั้นเราเอา
โดย
สอง อะไร เป็นอันค่าน้ำนมแล้วว่า
อืม
ค่าหยังก็แล้วแต่แล้วค่อยให้ เออเอาค่าน้ำค่ามักพริกค่าเกลือก็แล้วแต่เจ้า
แล้วแต่เนาะ
เออของเอาให้ คือเงินนั่นเถอะพอเราเอา
<laughs>
เมื่อนั้น
เขาดมเขาดองไปมอบเรียบร้อยเนาะตูเนาะ
อืม
เบิดแล้วบ่ได้ยังหยังค่า ลักถอกลักฐานยังแต่บ่ได้ใบยุ่งยาก
มีแต่ให้เขาย้ายมาอยู่พี่เท่านั้น
อืม
เออบัดนี้แหละเขาให้มาเอาหนังสือพี่ซะก่อน หนังสืออัน
ห้องหับอยู่พี่ซะก่อน
หับนี่เออทั้งนี้หับแล้วว่าฉันแหละก็ อัน
เป็นไปยกย้ายมา
เออแล้วก็ให้อันออกพรรษาแล้วก็ให้พ่อเฒ่านั้นพ่อเฒ่ายังสิขึ้นมาอยู่นะ อันนี้ก็แม่เฒ่าได้มาชงนี่ฮอตคิวนี่
อืม โอ้ไม่เฒ่ามานำ
มาเฒ่ามาชงฮอตคิวเนี่ยก็
อืม
มอบให้แล้วเราก็สิกลับมื้อนี้โลดนะ
อื
อืม
แม่เฒ่า
ม
โค้งกลับอีเนาะอย่ามานอนผึ่ง
เออ เออบ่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 เข้ามาฮอดบ้านนะ เขามาฮอตคิวโลดนี่ช่วงลานฮอดแล้วก็สิกลับเราอ่ะ
อื
แม่ย่านะก็สิเว้า
ม
เราห้องแม่ตู้ พ่ออันแม่ของพ่อ
โดย
พ่อนั่นก็ยังหนุ่มมันโย อายุห้าสิบปลายเราก็ดี
อืม
หนุ่มกว่าข่อยอีกแล้วบ่ อืมพ่อเฒ่านะ
<laughs>
นุ่มนุ่มก็ลูกเคย
ยังหนุ่มกว่าลูกเคย
<laughs>
เอาพ่อเฒ่าข่อยหลายหลายคนเลยได้หนุ่มกว่าข่อยเลย
อืม
ผู้เอาอันคืออัน เอาอยู่ใช้ก่อ เอาอยู่เมืองมนนี่แม่อันตู้โฮมนี่ก็หนุ่มกว่าข่อย
โดย
เฒ่า
โดยโดยโดย โอเคน่าจะนะประตูเนาะ
โดยโดย
หาไปหาเพิ่นเนาะ
มื้อละคันว่านั่นนั่น ฉันเข้าไปตอนเช้าก็จะลง
โดย
มื้ออื่นบ่
ตอนเช้าเนาะประตู
เออตอนเช้า
มื้อนี้ได้จ้ะประตู
มื้อนี้ญาติมันบ่ายพ้นเพื่อที่เข้าไปมันบัดนั่นแน่ บ่เข้าก็ย้ามื้อนี้น่ะมื้อจะเข้า
โดย
อืม
เพื่อแม่จะทานทีเนาะประตูเนาะ
อืมเมื่อ
<laughs>
มันบัดวันที่บ่ได้นั่งอยู่นำหมู่เจ้าได้ เมื่อไม่มันมันก็ดีแล้วมันก็ยังอยากอายนักยังแง่
โดย เนาะ
เนาะ
เออ
เขาไม่ปลามันช่ำเนาะ
เอาแล้วบ่แนะนำกับบัญชากรเนาะ
<laughs>
เนาะว่าผู้นั้นผู้นี้มาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเอ้ยน้องมาคือนี่แหละคือว่าหลายคนแท้มันว่ะ
อืม
หมู่เจ้าหลายแท้เนาะมันว่า
จิตตก จิตตกใจเลยเนาะ
เออคนมันบ่เคยผ่านนะ
<laughs> โดย
สิเว้าแล้วก็ดีแต่เมืองปากเชเองมันก็น้อย นักน้อยแน่นมันจังรู้จักออกไปนะคนบ่มี
อืม
โดยโดย
นี่อยากให้ค่อยนี่โอนเงินค่ารถไปค่อยบ่โอนโอนให้แหละผู้หนึ่งให้ก่อนนี่ไปกับ ใช้
ไปกับพ่อน้องแพทย์บ่
อันนี้เหรอวะไปกับข่อยบ่
พี่
นี่เนาะ
แม่น
มีจัดเลยนั่นเห็นบ่
ประตู ประตูจำบ่
น้อยเนาะ
เออ
ได้
ผู้นั้นเนาะผู้นั้นกับผู้นั้น
เชื่อได้ฉันก็ลงไปลงชิปลงหยังข้างแน่เงินผักบ้านก็
อืม
ชุบเพิ่นก็เป็นผู้หับผู้หยัง
เพิ่น
บ่ได้เด้เนาะ
เอานะ มิดจัดเลย
เออ
ผู้นี้ก็ยังให้ผักมาให้อีกบ่บ่บ่ว่ะมัน
อืม
ขึ้นมาเอาอยู่พี่บ่ประตู
สิเคิก มันสิเคิกกันชื่ออันอันปลากินค่อยว่า
อืม
อ๋อ
เช้า
<laughs>
เอ้าเงินสี่แสนกะหลายเติบแล้วเนาะ
โอ้คุ้ม
โดย
ชื่อปลาก็กินผู้เดียวนี่เป็นเดือนมันจะเบิด
หลายเติบอยู่ คุ้ม แม่นแม่นแม่น
โอ้ยผีบ้าเพียงคนยังดี
อุ้ย
เลยเออเดี๋ยวว่าแล้ว
หักกระโตแม่ใหญ่นั่นดอก
เออ
โอ
มันบ่มีเงิน
้